ฝนตกแข็งจ้าพี่น้อง ฝนตกแข็งจ้า โอ้ยยายนุ้ยหัวล้านย่านหลายถึงลมพี่น้องเอ้ยลมบักแยงแข็ง น้องเตยอยู่นะเป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงเนาะอีหล่าเอ้ย ทั้งลมทั้งฝนเลยพี่น้อง ฝนสาด พอจ้า ต้นข้าวต้นนั้นรู้นะ พี่น้อง ลมแห้งหลายจ้า อันนี้ยังว่าค่อยเราได้เนี่ยลมมาจ้า โอ้ยตอนมาที่แรกพี่น้องเอ้ยยายนุ้ยย่านหลาย โอ้ยทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง ลมมาอีกแล้ว อันนั้นลมหมุนสาดไปสาดมาอยู่พี่น้องเอ้ย อันยันยายนุ้ยเปียกเบิดพี่น้อง <laughs> เปียกเบิดจ้า สาด สาดเปียกเบิดแล้วพี่น้องเลย โอ้ ยังตกอยู่ด้วยจ้าพี่น้องยังตกอยู่ทั้งตกทั้งลมเก้าละ น้ำไหลทางแล้วพี่น้อง โอ้บ่ตกจากเที่ยงหัวตะตกแข็งเนี่ยพี่น้องมาทั้งลมทั้งฝน โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วหนุ่ยแลนเข้าบ้านกับที่ประทัน เปียกเบิดคือเก่าละพี่น้องแลนเข้าบ้านได้ก็ได้ จ้า น้ำไหลทาง ตกแข็งชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปเลยค่ะ ลมนิ่งแล้วพี่น้องลมนิ่งแล้ว นี่มีแต่ฝนละจ้า โอ้ยหมาใหม่ๆเย็นหน่อยว่าหม่องอยู่ เปียกเบิด <laughs> เออ อยากก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้าเนาะเอาตากแดดแล้วก็แห้งคือเก่าละ ภัยธรรมชาติ เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้อง เออเอาตัวให้รอดก่อน อืม น้ำไหล สาดเข้ามาคักมาแน่เนาะพี่น้อง อุ้ยลมแหม เออ มันเอาซุมือซุมือหลายมันฮ้อนหลายพี่น้องมันก็เลยลมแหง เอาทั้งเงินตกทั้งบ้านยายหนุ่ยก็บ่ตกพี่น้องหัวตะตกเนี่ย พระเจ้าว่า หัวตะก็ตก แต่ว่าเฮ็ดหยังอยู่ ตกมาก็ทั้งลม ทั้งลมทั้งฝน น้องเตยอยู่จังไหนเนาะอยู่นาเนาะอีหล่าเอ้ยออกไปก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยฝนตกอยู่ ยายด้วยออกไปหาน้องบ่ทันได้ดอกจ้า อีโทรถามข่าวน้องเอา ยายนุ้ยก็บ่ได้ออกเข้าไปหาน้องเตยแต่มื้อเช้าเนี่ยเนาะจ้า พอยายนุ้ยไปธุระอยู่ โรงพยาบาลไปเบิ่งพ่อตา กลับมาก็ อาบน้ำกินข้าว มาวังบ่ายสองพี่น้อง อืม ก็เลยพักผ่อนหน่อยๆนึง ฝนก็เลยมาตกแล้วนะ บ่ทันได้ออกไปหาน้องมื้อนี้ก็สิได้โทรถามข่าวน้องเอาละเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเป็นกำลังใจให้ น้องเตยในเด้อพี่น้องอยู่นะทั้งลมทั้งฝนจากเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ น้องเตยน่าสิถ่ายคลิปลงอยู่คือกันล่ะรอเบิ่งว่า สิลมแฮงปานใด โอ้อยู่บ้านลมแฮงคักพี่น้อง กระจุยกระจายเลยค่ะสิ่งของ อืม นี่พี่น้อง เอาพ่อใหญ่ เก่งทางน้ำแล้วพี่น้อง ย่านน้ำท่วมผู้อยู่ทางไหน ตากฝนแล้วเราอ่ะ แล้วมักน้ำพี่น้อง แล้วพี่น้อง น้ำเก็บของแล้วแล้วพี่น้อง ลมพัด ไปละไปหาเป้งน้ำทั้งคุณรอพี่น้อง หาขวด ใบหญ้าใบไม้ออก จากทางน้ำเนาะจ้ะ นี่จ้าบ่ให้อัน มันนั่นท่วมผู้อยู่ทางไหนเนาะมันไหลออกมา รอทางพะไงแล้วก็สิเอาใบไม้เอายางออกสิละจ้า น้ำมันไหลเพื่อจ้า คันบ่เฮ็ดออกมันก็ตันทางน้ำนะจ้าน้ำน้ำไหลบ่สะดวก ผู้อยู่ข้างหลังอาเจียน น้ำท่วมได้นะจ้าเนาะ พี่น้อง กดล่องน้ำให้หมู่แล้วเราอ่ะ <laughs> เนาะพี่น้อง หากดล่องน้ำให้หมู่น้ำไหลสะดวกสะดวก เออคันน้ำไหลสะดวกคันเดียวมันก็แห้งเนี่ยเนาะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่ง ฝนลิ้นอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ย จ้ะ น้ำไหลนะพี่น้อง โอ้ยจ้ะ เพราะว่ามันเป็นทางอาลาดอาลาดไป ไอ้ทางน้ำ ของเจ้าเบิดเลยน่ะ ทางน้ำกิน ฮะ เออนั่นแหละ ขวบปิวไปพี่น้องเมืองทางน้ำยายนุ่ย ปิวเนาะจ้ะเนาะ ไอ้สัตว์เปียกพี่น้อง จ้ะ